เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ผึ้งทูตสำคัญทางธรรมชาติค่ะไม่ได้มีส่วนสำคัญเพียงแค่การผสมเกสรดอกไม้เท่านั้นแต่ว่าผึ้งมีความสำคัญในทุกระบบของระบบนิเวศต่างๆด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะยังมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตในในในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าพืชพันธุ์นะคะผึ้งสัตว์ตัวเล็กๆค่ะที่รู้จักกันใครก็จะรู้ว่าผึ้งไม่ได้มีหน้าที่แค่ผสมเกสรดอกไม้เท่านั้นนะคะแต่ว่าผึ้งเนี่ยยังมีหน้าที่เป็นบทบาทสำคัญในความหลากหลายทางชีวภาพบรรเทาการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศผ่านการผสมเกสรแล้วก็การถ่ายโอนละอองเรนูต่างๆจากพืชชนิดหนึ่งไปอีกพืชชนิดหนึ่งค่ะทำให้เกิดการปฏิสนธิหรือว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างๆด้วยทีนี้จากข้อมูลขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติความมั่นคงทางอาหารโภชนาการและสุขภาพของสิ่งแวดล้อมนั้นขึ้นอยู่กับการผสมเกสรเพราะฉะนั้นผึ้งและก็แมลงที่ผสมเกสรชนิดอื่นๆก็มีส่วนช่วยในการผลิตพืชผลได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะโดยการผสมเกสรของพืชอาหารชั้นนำ แปดสิบเจ็ด ชนิด จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ชนิดทั่วโลกผึ้งเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะคะที่ทำหน้าที่ในการผสมเกสรต้นไม้ในป่าแอตแลนติกก็จะผสมเกสรประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าแอตแลนติกทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมนั้นผึ้งมีส่วนสำคัญในทุกด้านของระบบนิเวศเพราะว่าพวกมันเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชบนโลกแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศโลกอย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโลกเนี่ยขาดแมลงเล็กๆขาดผึ้งไปแน่นอนนะคะว่าจะต้องเกิดผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆในขณะเดียวกันทุกคนก็ต้องตระหนักถึงความสำคัญไม่ใช่แค่การอนุรักษ์ผึ้งไว้แต่ต้องอนุรักษ์ผืนป่าเพื่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ให้ลดลงหรือว่าสูญหายไปอีกด้วยค่ะ